ให้มันยุ่งยาก
ดูแคมแมนแต่งตัว
แคมแมนมาแล้ว
วันนี้แคมแมนพกกล้องใหญ่ไฟกระพริบมา
มา ไฟกระพริบมาก
ค่ะ ดูอุปกรณ์ในการ
ฝุ่นเฟิ่นมาหมดเลย
นี่1
อีก 1 2 3 4 5
2 ติดที่หัวอีกหลังใบหูอีกตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเบบี้
ไป อยู่ที่เยาวราชนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นแคมแมนกันนะฮะ นี่แบบมาแล้ว1คนนะฮะ เป็นเหยื่อ
ฉันเหรอ
ใช่ เธอเป็นแบบวันนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปถ่ายรูปกันดูว่าเป็นยังไง ไป
สวัสดีค่ะทุกคนพิมพี Crew Journey นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่กลางเยาวราชนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็คึกคักมาก
วันเสาร์วันเสาร์
อ๋อนี่วันเสาร์ ปกติมาวันธรรมดาแล้วตอนค่ำก็คือไม่ได้เห็นร้านคึกขนาดนี้แต่นี่คือแบบว่าเมื่อกี้ตื่นเต้นมากข้างทางร้านเต็มเลย
คนเยอะมาก ใช
ซึ่งปกติคนจะแน่นกว่านี้เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะช่วงนี้ก็อาจจะแบบมีเฉพาะคนไทยเนาะ
่ เรียกมาไม่ใช่อะไรนะ
มาถือกล้อง
ช่วยถือของให้
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ นี่ไง เนี่ยหน้าที่เธอเลย
ฉันเป็นเด็กฉันเป็นลูกหาบเหรอ
ไม่ต้องแบกฉันก็บุญแล้ว
<laughs> เอาเงินแบกเธอด้วยเหรอ
ใช่ เราจะมาถ่ายรูปที่ไหนกันดีพิมพ์ นี่คือแบบของเรา
เราจะไม่เน้นอาหารถ้าอาหารไปทางซ้ายตรงนี้
จริงเหรอ เราจะไม่เน้นอาหารเหรอเราเน้นอาหาร
แต่ว่า ถ้าเราเดินเน้นอาหารเธอก็จะไม่ได้ถ่ายรูปป่ะเบบี้โอ้ยของกินเต็มเลย
นี่ร้านอะไรคนเยอะมากเลยอ่ะ
มาล่ามาล่า
พี่ครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่ เมียซัดก่อนเลยนะฮะ
เมียชิมก่อนอุ้ย
โหยน่ากินเวอร์
สวยน่ากินมาก
เยี่ยม
เนี่ย10 บาท20 บาท
นี่อันนี้คนก็ต่อคิวเยอะสวัสดีครับพี่ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับพี่ครับ ตามสบายเลยครับผม ว้าว โอเค ขอบคุณครับผม นี่ซาเปาในตำนาน ตำนานอะไรก็ไม่รู้ ใช่ นี่คิว นี่นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะ ลองถ่ายอาเฮียเขาหน่อย สอง โอ้เรียบร้อย ข้ามเลย เมียข้ามเลย ไฟเขียวอยู่ ไป 1 2 3 ไปเลย
มันต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งป่ะเบบี้
ใช่ ถ่ายน้องสาวหน่อยนึง ชัวไอ้น่ารัก แคมแมนของแท้ มีโพลไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดินถืออย่างเดียว
รถติดแล้วทุกคน
ติดตั้งนานแล้วพี่
นักท่องเที่ยวกลับมาแล้วหลังจากมี
นี่ถ่าย
Thailand Pass ก็คึกคักขึ้นมาเลยฝรั่งยืนต่อคิว
เขาจะถ่ายหน้าเบบี้
ถ่ายเบบี้เหรอ
โอเคเยี่ยม นี่ขอถ่ายรูป
อันนี้เป็นการถ่าย
เยี่ยมเรียบร้อยโทษนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ นี่มันต้องฟู่ๆอย่างนี้ speed shutter น้อยๆอู้ ถามว่าทันไหมไม่ทัน เยี่ยมครับขอบคุณครับเอาแล้ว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 ไอเฮียนะ โหนี่เลย
ชอบเลยภาพอย่างนี้ชอบ
ได้ละขอบคุณครับ นี่ ร้านผลไม้
อะไรร้านนี้
ไม่นี่ไงอันนี้ร้านในตำนานของแท้ หน้าโรงหนัง นี่คือที่สุดโทษครับได้จากไหนมาครับ
เนี่ยร้านข้างหน้าเลยค่ะ
อ๋อครับโอเค
นะ40 นาที
ได้โอเค
ลองทานด้วยกัน
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม โห โห my god กองประเนินมาก นี่ ที่รักรับคิวเลยอ่ะ รับคิวนี่ ที่สุดของแจ้โอ้เยอะมากนี่
ร้านนี้คิวนานมากต้องรอ40 นาทีนะคะแล้วก็มีแจกบัตรคิวด้วย นี่ดูกองปลาหมึก แคมแมนน้ำลายไหลแล้ว <laughs> นี่คิว My God
ที่สุด
แคมแมนน้ำลายไหลแล้ว
เขาเรียกว่า ภูเขาปลาหมึกนี่ร้านขนมปังในตำนานเบบี้
อ๋อที่เขาแบบไส้แตกอะเหรอ
ไส้แตกเหรอ <laughs> หมายถึงว่าไส้ตัวเองแตกก็
<laughs>
คือเซียไชน่าทาวน์ นะฮะ
ร้านโปรด
เดี๋ยวที่รัก
ไม่ใช่เหรอ
อันนู้น
เอาผิดอัน
<laughs> นี่ถ่ายรูปตรงนี้เลย หัว แต่ว่าจริงๆก็ แม่พูดยากเหมือนกันเนาะ
<laughs> ก็ไม่พูดจะรู้ไหม
ก็ไม่พูดเหมือนกัน
<laughs> จะรู้ไหม นี่ไง
นี่นี่ร้านนี้แต่จะบอกว่า
ร้านนี้แต่ดูคิวเธอคิว
โหดูคิว โห
เมื่อกี้แอบเห็นคนซื้อ
คล้ายๆแบบพวกยำวุ้นส่งยำวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยฮะชอบ
ปลาหมึก <laughs> ก็จะเดินไปถามเขาว่าได้จากไหนมาไปซื้อร้านไหน
<laughs> ได้จากที่ใดมา
เฮ้ยร้านนี้ก็น่ากินนี่รักร้านขนมเนี่ย
สวีทไทม์
บัวลอยอ๋อนี่เป็นโซนขนมหวานแล้วเมื่อกี้ของคาวผ่านไปแล้ว
อ้าวเหรอ นี่เราข้ามของคาวมาแล้วเหรอ
ใช่โอ้ยตื่นเต้นคึกคักมากเวอร์ฝรั่งเต็มเลย การท่องเที่ยว
หมายถึงฝรั่งเป็นลูกหรือว่าฝรั่งชาวต่างชาติ
เป็นลูกนี่ร้านนี้ก็แนะนำมังกรขาว ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์เลยเหรอลองกินไหม
ก็เธอบอกว่าร้านนี้อร่อยแปลว่าแล้วเธอไม่ได้มานานแล้วก็แปลว่าขายนานแล้ว
อ๋อ <laughs> จริงจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
ถูกปะ
นี่เจ๊เข่งปลาหมึกย่างครับ
เจออีกร้านแล้ว
สู้ฮะสู้โอ้แต่ร้านนู้นคนเยอะมาก
ร้านเยอะก็ยิ่งคนเยอะเพราะคนก็จะชัวร์ว่ามันต้องแซ่บ
เพราะแบบว่า แต่ทนร้านนู้นไม่ไหวก็มาร้านนี้ได้
สาขา2ใช่ป่ะ
ควรไหมรอ40 นาทีอ่ะ
เอารอร้านนี้ดิ
เฮ้ยรอก็รอร้านนู้นดิ
ตายตาย
เอามายังได้คอนเทนต์ปะ
ไหวเหรอ เอาดิ
เอาไปเว้ย
บ้าเอาถ่ายรูปอันแคมแมนมาก่อนก็เป็นคอนเทนต์กิน
เอาแคมแมนไม่ได้เหรอ
กลายเป็นพากินแล้วเดี๋ยวพาถ่ายรูป
โอ้
พาถ่ายรูปไม่ใช่เหรอวันนี้เธออย่าผิดคอนเซปต์ดิ
ถ่ายคุณลุงถ่ายคุณลุง เยี่ยมเรียบร้อย
กล้วยเอ็นไข่ปากสั่งแล้วได้เลยนะ เอ็นไข่ปากสั่งก็ได้เลยชอบกินปากปากมันกรุบดีแคมแมนจบกันถ่ายทำแค่นี้เหรอ
หนึ่ง แคมแมนจบกันแล้วเนื้อ3 ไม้ครับ
ต้องรอนะคะ1 ชั่วโมงนะ
ชั่วโมงเลยฮะ
ชั่วโมงนึงเหรอหนวดก็ต้องรออ้าวรอหมดเลยเหรอ
เอารอหมดเลยเธอปากมาล่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชั่วโมงนึง ในที่สุดไฟก็มาแล้ว
ใช่ในที่สุดไฟก็มาแล้ว
เดินกลับมารอบที่ 3
นะผลประกอบการ
อ๋อ
ไฟไม่มากูเล่นเองได้ นี่รูปเดียวได้เลยเนี่ยรูปเดียวกลับบ้านได้เลย
กลับบ้านเลยเหรอ
กลับบ้านได้เลย เรียบร้อยเยี่ยม นะใช้ได้ไหมรสชาติอาจจะไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่
เอาอะไรที่รักอะไร
ข้าวหมูกรอบ
<laughs> ก็เลยถามเมียก่อนว่าจะไปอันนั้นหรือเปล่าจะได้สั่งใหม่ฮะ
น้ำซุปร้านเนี่ยมันไม่ค่อยร้อน อีกร้านหนึ่งร้อนกว่า
ที่มันไม่ร้อนเพราะว่า จะได้คิวรีบไปปะ
อันนี้ไม่รู้ฮะ
แต่หมูทรงเครื่องหมูกรอบแล้วก็หมูชิ้นเนี่ยเลิศอ่ะ
มาร้านนี้ดีอย่างไม่ต้องเป่า
จริง
ยัดเข้าปากได้เลยมาลองข้าวหมูกรอบกันนะครับจริงๆ ไอ้นี่ก็กินไม่หมดนะ
เขากินเอง กิน เสียดายป่ะ
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวเขา
เหลือกินไหว
งงเดี๋ยวเขากินเอง
ไม่หรอกว่าเส้นเขาเหลือเพียบเลย
ซอสก็ดี
มีปะ เอาเหรอ
ข้าวไม่ร้อนอยู่แล้วอ่ะถ้าข้าวร้อนๆจะดีมากเลยนะ
แต่ซอสกับหมูเลิศแต่ข้าวไม่ร้อนวะ
ออกเค็มนิดนึงแต่ก็อร่อย
ทำมาอีกนะชอบอ่ะ จริงไม่เคยมาเยาวราชแบบคนคึกคักกับร้านเยอะขนาดนี้
จริงเหรอ
ที่รักพาเมียมาแบบประมาณแบบทุ่มสองทุ่มแล้วแบบวันธรรมดา
ก็คนมาวันธรรมดามันคนมันเยอะไป
ซึ่งแบบมากินร้านแบบนี้แต่ไม่มีร้านข้างนอกเธอก็ไม่ชอบคนเยอะไป
มันเยอะมันคือคนมันเยอะแล้วถ้ามันได้กินมันโอเคแต่นี่คนมันเยอะแล้วมันไม่ได้กินมันต้องรอมันก็แบบ
มันก็เลยคิว
อยู่ดีๆคิวก็เยอะ ไปแล้ว speed shutter น้อยๆขอไฟเส้นๆ ขอถ่าย speed shutter ปัวๆนี่ถ่ายวันนี้เราใช้กล้อง A7 Mark IV นะครับเลนส์ 24-70 f2.8 นะครับตอนนี้มีGM ตัวใหม่ออกมาแล้วไปหาซื้อกันได้นะครับผมยังไม่ไปเพราะว่าอันนี้ยังใช้ไม่คุ้มเลย
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้างงานนี้
ก็ถือว่า โอเคนะได้ตาม
แคมแมน
เป้าใครจะมาก็สักประมาณ 6:30 ถึงทุ่มนึงอ่ะไฟมันถึงจะเปิดแล้วก็ถ่ายกลางคืนกำลังสวยแต่ถ้าแบบมาช่วงแบบ 4-5 โมงเย็นไฟมันจะจืดๆหน่อยแต่คนก็จะไม่เยอะเท่านี้ไงพอคนเยอะก็จะถ่ายรูปยากนิดหนึ่งแต่มันก็สนุกดีคนเยอะๆใช่แต่มันต้องมาคิว
สนุกดีคึกคักไม่ได้เจอคนนานแล้วไง
ใช่ใช่โอเควันนี้ เรียบร้อย mission complete ไปกลับบ้าน